Suzuki Burgman 400 เรียบหรู ดูแพง Made in Japan Suzuki Burgman 400 เป็นรถสกูตเตอร์ที่ทาง Suzuki ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากครับ ซึ่งตัวรถเองเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันเลย มั่นใจได้เลยว่างานประกอบเนียนและดีอย่างแน่นอน แถม Suzuki Burgman 400 ยังโดดเด่นในเรื่องของตัวรถ ยังไม่พอครับ มีช่วงล่างที่น่าสนใจอีก น่าสนใจยังไง เรามาดูกัน Suzuki Burgman 400 มีเครื่องยนต์ขนาด 399 cc 1 สูบ DOHC ขนาดกระบอกสูบและช่วงชักอยู่ที่ 81 คูณ 77.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 12.5 ต่อ 1 มีแรงม้าทั้งหมด 31 แรงม้าที่รอบ 6,300 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 36 นิวตันเมตรที่รอบ 4,800 รอบต่อนาที ถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ 13.5 ลิตร น้ำหนักตัวรถเองอยู่ที่ 215 กิโลกรัม โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic ที่มีขนาดแกน 41 มิลลิเมตร โช้คหลังเป็นแบบ link type ที่มีการวางโช้คหลังแบบแนวนอนนั่นเองครับ ทำให้การซับแรงกระแทกที่มาจากล้อหลังได้อย่างดี ตัวโช้คหลังเองก็ยังสามารถปรับระดับความแข็งได้ถึง 7 ระดับด้วยกัน ยางหน้ามีขนาด 120/70 ขอบ 15 ยางหลังมีขนาด 150/70 ขอบ 13 ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเองเป็นยางเรเดียลครับ ที่ไม่มียางใน เบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกแบบคู่ ที่มาพร้อมกับจานดิส 260 มิลลิเมตร ส่วนเบรกหลังนะครับ เป็นแบบดิสเบรกที่มีขนาดจานเบรกอยู่ที่ 210 มิลลิเมตร ปั๊มเบรกขนาด 1 ลูกสูบ ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังยังมาพร้อมกับระบบ ABS อีกด้วยครับ U-Box มีขนาดใหญ่ถึง 42 ลิตรเลยครับ ในส่วนของไฟส่องสว่าง ไฟหน้าเป็นแบบ LED ไฟท้ายเป็นแบบ LED แต่ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาครับ โคมไฟหน้ามี 2 โคมครับ แบ่งซ้ายขวา ซึ่งคิ้วเป็นเหมือนตัว Y เลย ทำให้ดูสวยงามและลงตัวกับตัวรถมาก ในส่วนของไฟท้ายออกแบบมาให้ดูเหมือนตัว B คว่ำ ดูแล้วมีความสวยงามไปอีกแบบ เบาะรถเป็นแบบตอนเดียวแต่แบ่งระดับของผู้ขับขี่และผู้ซ้อนอย่างชัดเจนครับ ตัวรถมีฐานล้ออยู่ที่ 1,580 มิลลิเมตร มิติของตัวรถกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ 765 คูณ 2,235 คูณ 1,350 มิลลิเมตร ทำให้ตัวรถนั้นดูผอมเพรียวนั่นเองครับ เดือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลผสมอนาล็อก ที่บอกค่าต่างๆ เช่น ปริมาตรน้ำมัน ทริปรวม ทริป AB วัดรอบ วัดความเร็ว ไฟแจ้งเตือนต่างๆ ครับ Suzuki Burgman มาพร้อมกับเบรกมือ ให้มาเผื่อเวลาเรานำรถไปจอดที่ลาดชันนั่นเอง เรามาดู feeling ด้านการขับขี่กันบ้างครับ ท่านั่งเป็นท่านั่งที่หลังตรงครับ นั่งสบายๆ องศาการวางเท้าเหมือนเรานั่งเก้าอี้เลยครับ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สบายเวลารู้สึกขับขี่ ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ 755 มิลลิเมตร ซึ่งตัวผมเองสูง 177 เซนติเมตร จึงวางเท้าได้เกือบเต็มๆเท้าเลยครับ ในส่วนของที่วางเท้าหรือ footboard มีส่วนเว้าทำให้เราวางเท้าได้สบายขึ้น ในส่วนของเบาะผู้ขับขี่ครับ สามารถปรับระดับได้จึงทำให้ผู้ขับขี่ตัวเล็กไม่มีปัญหาเรื่องการขับขี่เลย แฮนด์ของตัวรถเป็นแฮนด์บาร์จึงทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนั่นเอง สำหรับการขับขี่หรือการเดินทางบอกเลยว่า Suzuki Burgman 400 ทำได้ดีครับ ตอบโจทย์สำหรับสายเดินทาง อัตราเร่งของตัวรถถือว่าทำได้ดี ในช่วงรอบต้นทำได้ดีเลย ตอบสนองคันเร่งได้อย่างมั่นใจ ซึ่งหากขับขี่ในเมืองก็เหมาะเช่นกันครับสำหรับคนที่เพิ่งขี่อาจจะรู้สึกว่าเวลาเร่งออกตัวทำไมรถถึงไม่ยุบตัวกดลง แต่กลับเด้งสวนขึ้นมาแทน เป็นเพราะโช้คหลังนั่นเองครับที่วางเป็นแนวนอนทำให้การถ่ายแรงเปลี่ยนไปนั่นเองครับ แต่ Suzuki Burgman 400 เป็นรถที่ขี่มันมากๆเลย top speed ของตัวรถที่ทำได้อยู่ที่ 140 ถึง 145 ครับ ซึ่งแล้วแต่น้ำหนักตัวด้วยครับ แล้วก็ความเร็วที่ 140 เนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับว่ารอบเริ่มตัดแล้วครับ ในส่วนของการเข้าโค้งเอง Suzuki Burgman 400 ก็ยังทำได้ดี เนื่องด้วยฐานล้อที่ยาวทำให้เรามั่นใจในโค้งได้เลยครับว่ารถนิ่งแน่นอน ไม่มีอาการสั่นเลย ถึงฐานล้อจะยาวครับ แต่ตัวรถเนี่ยมีการพลิกได้ไวครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงพลิกได้ไวทั้งๆที่ฐานล้อยาวคำตอบก็คือล้อหน้าที่มีขนาด 15 นิ้วนั่นเอง และล้อหลังที่มีขนาด 13 นิ้วครับทำให้เราพลิกรถได้ไวนั่นเองครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตร เนื่องจากเป็นการทดสอบรถครับ บางทีอาจจะใช้คันเร่งเยอะกว่าปกติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับ อัตราการสิ้นเปลืองจึงไม่คงที่นั่นเองครับ ในส่วนของระบบเบรกต้องบอกว่า Suzuki Burgman 400 เนี่ย เป็นรถที่เบรกหนึบครับ สามารถสั่งได้ดั่งใจเลย ดิสเบรกคู่หน้าก็ตอบโจทย์ครับ แต่ในส่วนของระบบ ABS เนี่ย เราได้มีโอกาสทดสอบด้วย เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกพอดีครับ วันที่เรารีวิวครับ เบรกหน้าค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ กว่าระบบเบรก ABS เนี่ยจะทำงาน แต่เบรกหลังตอบสนองการทำงานได้ไวมากๆครับ ในส่วนของช่วงล่างโช้คหน้าที่เซ็ตมาจากโรงงานเนี่ยพอดีกับการใช้ในชีวิตประจำวันเลย เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ โช้คหลังก็เช่นกันครับ สามารถปรับระดับความแข็งได้ถึง 7 ระดับ ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยสามารถเซตให้เข้ากับน้ำหนักตัวรถ หรือน้ำหนักตัวของผู้ขับขี่ได้เลยครับ บทสรุปของ Burgman 400 เนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือการใช้งานในเมืองนะครับ แต่สำหรับผู้ขับขี่ทางไกลก็อาจจะปรับเปลี่ยนองศาหน้าชามเพื่อให้ขี่สนุกและมันยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็ทำได้เช่นกันครับ ในส่วนของช่วงล่างที่เซ็ตมาจากโรงงานทำได้ดีไม่ยวบไม่ย้วย แถมโช้คหลังยังสามารถปรับระดับความแข็งได้ ไฟหน้าและไฟท้ายเป็น LED สว่างชัดเจนครับ U-Box มีขนาดใหญ่ใส่ของได้เยอะ ถามว่าคุ้มค่ากับราคาไหม ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับราคามากๆครับ เพราะรถเป็นรถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคัน ราคาของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 214,000 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีดำด้าน สีน้ำเงินด้าน และสีขาวครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูและทดสอบรถตัวจริงได้ที่ศูนย์ Suzuki ใกล้บ้านท่านได้เลยครับ ขอขอบคุณไทย Suzuki มากๆครับ ที่ให้โอกาสพวกเราในการรีวิวในครั้งนี้ แล้วกลับมาพบการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์